สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิมาดาเลงตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าเลขที่สิบค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนุรเดียนามหิเละกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าเลขที่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาติมาเจียแซชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าเลขที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอนินีดอลชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าเลขที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนูรไอนาดีลอาเว ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเลขที่ห้าค่ะ
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้ภาษาวิบัติในการสื่อสารของเยาวชนไทยค่ะ ภาษานะคะหมายถึงถ้อยคำที่ใช้พูด หรือเขียนเพื่อสื่อความหมายของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือวงการใดวงการหนึ่ง เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษากฎหมายค่ะ วิบัติหมายถึงความเสียหาย ความหายนะ หรือความชิบหายค่ะ ภาษาวิบัตินะคะ จึงหมายถึงคำเรียกของการใช้ภาษาที่เปลี่ยนแปลงไป และไม่ตรงกับหลักภาษาในด้านของการสะกดคำค่ะ
ในปัจจุบันมีการใช้ภาษามากมาย ซึ่งแต่ละภาษานั้นๆ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยที่ผู้คนอาศัยอยู่ ถ้าถามว่าในปัจจุบันนี้ภาษาวิบัติมีคนใช้มากน้อยขนาดไหนก็คงตอบได้ว่าก็คือเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นจำพวกของเด็กที่ วัยรุ่นหรือแม้กระทั่งเด็กที่กำลังจะเข้ารับการศึกษาต่อในช่วงของมัธยมปลาย แล้วก็ถ้าถามว่าการใช้ภาษาวิบัติผิดไหมหรือว่าไม่สมควรไหมในการใช้ภาษานี้ถ้าตัวดิฉันดิฉันคิดว่า สมควรสมควรสมควรที่จะใช้มันอย่างน้อย เมื่อเราสนทนากับเพื่อนหรือว่าสนทนากับผู้อื่นผู้อื่นก็สามารถเข้าใจเราง่ายแต่ถ้าถามว่าสมควรไหมหรอที่จะใช้ภาษานี้ถ้าถามถึงคนที่มีมีฐานะหรือว่าคนที่มี หน้าที่การงานที่สูงขึ้นอาอาจจะตอบว่า ไม่สมควรที่จะใช้มันเพราะว่าภาษาควรจะเป็นภาษาที่ทางการมากขึ้นควรเป็นภาษาที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยหรือแม้กระทั่งภาษาที่ในการพูดคุยซึ่งกันและกันก็ควรจะเป็นภาษาที่เหมาะสมสำหรับตามวัยหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ
ค่ะโดยตัวอย่างภาษาวิบัติในปัจจุบันนั้น เราจะเห็นได้อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน เช่นคำว่าคะกับค่ะ ซึ่งคะเนี่ยจะใช้ในประโยคคำถาม เช่นคำว่าทำอะไรอยู่คะ ทานข้าวหรือยังคะ แล้วก็คำว่าค่ะเนี่ยจะใช้ในประโยคบอกเล่า เช่นคำว่าดิฉันกำลังเรียนอยู่ค่ะ ดิฉันกำลังทานข้าวอยู่ค่ะ แล้วก็คำต่อไปนะคะก็คือ งอนกับงอน ซึ่งคำที่ถูกต้องก็คืองอนที่มีนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะก็คือเขินกับเขินซึ่งที่ถูกต้องก็คือเขินนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะ
เราทุกคนก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นใช่ไหมล่ะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้และเริ่มกลับมาใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องกันก็เพิ่งไม่นานมานี้เอง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงมีคนที่ยังพิมพ์ภาษาวิบัติกันอยู่เอ่อแต่ว่าในช่วงนั้นภาษาวิบัติบูมมากๆ เราถึงขั้นกันต้องฝึกฝนกันเลยทีเดียว เพื่อที่อยากจะพิมพ์ภาษาวิบัติกันให้ได้เอ่อแล้วก็ตอนนั้นเราก็ยังคงยังไม่รู้ภาษีภาษาอะไร เราก็ตามตามเข้าไปใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เราก็อยากให้ทุกคนเริ่มกลับมาใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องกันให้ได้นะคะ
ไม่ว่ายังไงการใช้ภาษาวิบัตินั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่เราก็ควรใช้ถูกต้องและถูกคนเพื่อให้เป็นการเหมาะสมกับสถานการณ์และกาลเทศะ แต่ถ้าหากว่าเป็นการเขียนหนังสือทางราชการนั้น เราก็ควรใช้ภาษาที่เป็นทางการนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอรณรงค์ให้ทุกคนใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและให้เป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยที่สวยงามของเราให้คงอยู่สืบไปค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย